Utoken คืออะไร Utoken เป็นตัวกลางการแลกเปลี่ยนแบบดิจิตอลซึ่งสามารถใช้ได้ทั่วโลก โดยอาศัยความได้เปรียบด้านอินเทอร์เน็ต เจ๋งไหมล่ะ เมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่ง Utoken เป็นอะไรที่ได้เปรียบหลายด้าน อยากรู้มากขึ้นแล้วใช่ไหม เรามาทำความรู้จัก Utoken กัน Utoken ทำงานยังไง Utoken มีวิธีใช้หลายวิธี เราสามารถซื้อขาย Utoken ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูโทเค็น ดอท คอม เราสามารถโอน Utoken ให้กับบุคคลอื่นได้ เราสามารถนำ Utoken ไปแลกซื้อสินค้าและบริการ เราสามารถเชื่อมโยง Utoken กับแอปพลิเคชันใช้งานอื่นๆได้ และคุณสามารถนำ Utoken ไปใช้ได้ทั่วโลก เพื่อตอบสนองการใช้งานอีคอมเมิร์ซในปัจจุบัน ทีนี้เรามาดูกันว่าเราจะเอา Utoken ไปใช้ในตลาดได้ยังไง คุณมีหลายวิธีในการนำ Utoken มาใช้ นำมาใช้เป็นตัวกลางในการแลกเปลี่ยน โอกาสในการเติบโตด้านการลงทุน โอน Utoken ของคุณไปให้องค์กรต่างๆ ที่คุณสนใจ นำไปให้เป็นของขวัญ บริจาคให้องค์กรการกุศล และอีกมากมายในอนาคต หลายคนอาจสงสัย แล้วมันเชื่อถือได้เหรอ คุณรู้ไหมว่าการสำรองมูลค่า Utoken คืออะไร เดี๋ยวจะลองอธิบายให้คุณฟัง Utoken จะถูกปล่อยออกมาโดย Utoken Reserve Limited ภายใต้คณะกรรมการบอร์ดอิสระ ประกอบด้วย นายธนาคารและผู้จัดการต่างๆ Utoken จะทำการเพิ่มสัดส่วนการสำรองอย่างต่อเนื่อง เพื่อเชื่อมโยงกับโครงสร้างการลงทุน จากการบริหารจัดการอย่างรอบคอบสำหรับทุกๆ Utoken ที่ปล่อยออกมาสู่ท้องตลาด ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่า Utoken จะถูกนำมาสำรองสำหรับเป็นทุนหมุนเวียนที่แนะนำโดยบาเซล การสำรอง Utoken คือการฝากสินทรัพย์ไว้ในแบงก์ที่ได้รับความไว้วางใจ ให้ควบคุมการจัดการบัญชี Utoken ซึ่งได้รับการรับรองจากบริษัทประกันภัยเกรด A ตามทันกันไหม จริงๆ แล้วแบงก์ที่ได้รับความไว้วางใจ จะดูแลบัญชีต่างๆของเรา เพื่อที่จะให้การสำรองเหมาะสมกับมูลค่า Utoken ในตลาด เป็นการสร้างประวัติที่ดีสำหรับการนำไปประเมินมูลค่าในอนาคต ทีนี้ผมจะอธิบายเพิ่มเติมให้ฟัง ว่านำไปใช้ในทางปฏิบัติได้อย่างไร เรามีการจัดทำระบบ barter เพื่อการซื้อขายที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูบาร์เตอร์เทรด ดอท คอม สมาชิกสามารถซื้อขายสินค้าและบริการโดยใช้ Utoken เป็นหนทางการจ่ายเงินที่สะดวกและปลอดภัย ซึ่งทำให้ง่ายในการพิจารณาสินค้าที่ยุติธรรม คุณสามารถโอน Utoken ทางดิจิทัลให้แก่หน่วยงานที่คุณสนใจในสินค้าและบริการ ขณะนี้ใช้ได้ภายในองค์กรของสมาชิก แต่ด้วยการขยายขอบข่ายของกฎเกณฑ์ที่พัฒนาขึ้น จะทำให้ได้รับการยอมรับจากผู้ค้าทั่วโลกในเร็วๆนี้ ดังนั้นอย่าพลาดโอกาสที่ยิ่งใหญ่นี้และถูกทิ้งไว้ข้างหลัง เรามาสร้างอนาคตร่วมกัน เริ่มต้นกับ Ufun และรับข้อมูลเกี่ยวกับ Utoken เพิ่มเติม เยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูโทเค็น ดอท คอม ติดต่อตัวแทนจำหน่ายของเรา หรือเริ่มงานทันทีกับเรา โดยแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการของท่านด้วย Utoken ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ยู บาร์เทอร์เทรด ดอท คอม อย่ารอจนถึงอาทิตย์หน้า หรือพรุ่งนี้ หรือค่ำๆ ติดต่อเราตอนนี้เลย